สิ่งที่จะเริ่มต้นในการที่จะปราบปรามมันได้เลยก็คือในเรื่องของครอบครัว ช่วยกันดูแลบุตรหลานลูกหลานของท่านนะคะ ให้ในเรื่องของโอกาสต่างๆนะคะ ที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะสร้างความสุขแล้วก็รู้คุณค่าของชีวิตของเราได้นะคะ โดยที่ไม่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ก็เกิดข้อสงสัยเหมือนกันค่ะว่ายาเสพติดจำนวนมากต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแต่ละประเภทแต่ละชนิดเนี่ย เวลาเขายึดไปแล้วเนี่ยเขาเอาไปไว้ไหน มันเยอะขนาดนั้นเขาจะเก็บไว้ที่สน.ไหนสน.หนึ่งหรือเปล่านะคะ ก็เกิดเป็นความสงสัยและข้องใจมาตั้งแต่สมัยเด็ก ๆ แล้วนะคะ จนมาถึงวันนี้เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าการที่เขาเนี่ยจับของกลางมาไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดชนิดต่างๆเนี่ยก็หลังจากนี้แล้วเนี่ยเขาก็นำไปสู่กระบวนการในการเผาทำลาย วันนี้เนี่ยสิ่งที่ได้มาเห็นคือมีเขาเรียกว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมาตรวจสอบในการใช้สารเคมีเนี่ยเพื่อที่จะได้รู้ว่ายาเสพติดต่างๆ ที่เราจับมาเนี่ยหรือของกลางต่างๆ ที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นของจริงมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็รู้สึกถึงความจริงจังและความเข้มงวดในเรื่องของการเผาทำลาย แต่ละกระบวนการแต่ละขั้นตอนนี้คือเป็นไปตามแบบแผนมากๆ วันนี้ความข้องใจก็ถูกไขกระจ่างไปแล้ว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มาเรียนรู้วิธีการทำงานอย่างจริงจังของหน่วยงานในการที่จะปราบปรามยาเสพติดก็รู้สึกว่าชื่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นแบบว่าเราก็มีความคาดหวังว่าในอนาคตเนี่ยประเทศของเราเนี่ยยาเสพติดมันจะเบาบางลงไป หรือว่าน้อยลงไปหรือแทบจะไม่มีเลย ถ้ามันเป็นไปได้มันก็จะดีมากๆเลยนะคะ ถ้าโดยตรงแล้วก็คือไม่เคย แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าเฟิร์นมีโอกาสได้ มีกิจการที่เป็นร้านอาหารตอนกลางคืนมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากฝากไปถึงร้านอาหารหรือว่าจะเป็นสถานบันเทิงต่างๆนะคะ ก็ อยากให้มีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดมากๆในเรื่องของยาเสพติดเพื่อที่จะให้ปัญหายาเสพติดมันไม่เกิดขึ้นกับประเทศบ้านเรา อยากที่จะให้ สังคมเริ่มต้นแรกนะคะ นั่นก็คือครอบครัวเนี่ยช่วยกันดูแลบุตรหลานลูกหลานของท่านนะคะ ในเรื่องของการให้ความรู้ให้ความอบอุ่น ให้ในเรื่องของโอกาสต่างๆนะคะ ที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะสร้างความสุขแล้วก็รู้คุณค่าของชีวิตของเราได้นะคะ โดยที่ไม่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็อยากฝากตรงนี้ด้วยนะคะ หากพบเบาะแสในเรื่องของยาเสพติดนะคะ ให้แจ้งมาที่สายด่วนปปส 1386 นะคะ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย ทุกเสียงของท่านจะเป็นความลับอย่างแน่นอนค่ะ